สถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่ยะลาณขณะนี้ค่ะมีพื้นที่ห้าอำเภอจากเจ็ดอำเภอที่ได้รับผลกระทบนะคะซึ่ง จุดหนักๆเนี่ยจะมีห้าหมู่บ้านในอำเภอเมืองยะลาระดับน้ำจะสูงอยู่ที่ หนึ่งถึงสอง เมตรค่ะแล้วก็มีที่รามันนะคะซึ่งรามันเนี่ยมีน้ำล้นตลิ่งจากแม่น้ำสายบุรีแล้วก็ที่ทางตำบลละแออำเภอยะหาอำเภอกาบังอำเภอบันนังสตาที่เบตงเองก็มีรายงานดินสไลด์ต้นไม้ล้มถนนทรุดจากฝนตกหนักค่ะแต่ว่าสำหรับที่นราธิวาสค่ะ ผู้ว่าราชการประกาศให้ทั้งสิบสามอำเภอเป็นเขตภัยพิบัติตอนนี้ปิดไปแล้ว หกสิบแปดแห่งสำหรับโรงเรียนนะคะการเดินรถไฟก็ต้องหยุดชั่วคราวการขนส่งสาธารณะระหว่างจังหวัดต้องหยุดเหมือนกันเพราะว่าน้ำท่วมทางค่ะ อย่างที่ปัตตานีมันเป็นพื้นที่ที่ เจอทั้งน้ำฝนสะสมในพื้นที่ตัวเองและน้ำจากยะลาไหลมาสมทบเหมือนที่คุณติชิลาได้รายงานให้ทราบเมื่อสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ มันไหลมาสมทบก่อนที่จะระบายลงทะเลมีการประกาศเขตภัยพิบัติฉุกเฉินทั้งสิบสองจังสิบทั้งจังหวัดสิบสองอำเภอแต่ที่หนักมากๆค่ะ ก็คือที่อำเภอทุ่งยางแดงที่หนองจิกที่มายอที่แม่ลานไม้แก่นแล้วก็โคกโพนะคะแล้วก็อำเภอเมืองเนี่ยจะไปหนักกันที่ตำบลปะกาฮารังแล้วก็ที่สงขลาประกาศไปล่าสุดก็คือทั้งสิบหกอำเภอของจังหวัดเป็นเขตภัยพิบัติแล้วตอนนี้พื้นที่ปลายด้ามขวานยังต้องเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องค่ะเพราะว่าวันนี้เองทางศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติก็มีการคาดการณ์สาธารณภัยในรอบยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะประกาศเตือนทั้งน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังระยะสั้นแล้วจุดที่ต้องเฝ้าระวังพิเศษเนี่ยก็คือทั้งพื้นที่อำเภอจังหวัดยะลาอำเภอเมือง รามันบันนังสตาทานโตส่วนนราธิวาสเองก็ให้เฝ้าระวังเป็นพิเศษทั้งที่อำเภอเมืองบาเจาะแว้งรือเสาะเจาะไอร้องสุขีรินยี่งอแล้วก็ระแงะด้วยค่ะแล้วก็ยังมีการเตือนพื้นที่น้ำล้นตลิ่งน้ำท่วมขังก็เตือนกันมาตั้งแต่นครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานี และนราธิวาสด้วยนะคะพื้นที่เสี่ยงดินโคลนถล่มก็มีแจ้งเตือนด้วยเหมือนกันก็คือที่สงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสค่ะ แล้วก็ยังต้องเฝ้าระวังกันต่อเนื่องไปจนถึงสองธันวาคมเลยนะคะยังคงมีความเสี่ยงน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากน้ำท่วมขังน้ำล้นตลิ่งน้ำทะเลหนุนในพื้นที่ภาคใต้ทั้งฝั่งอ่าวไทยแล้วก็อันดามันด้วยค่ะแต่ว่าอย่างที่คุณพรวดีได้พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะคะการเตือนเนี่ยเป็นการเตือนจากส่วนกลางเป็นการเตือนในภาพรวมดังนั้นพื้นที่ในแต่ละพื้นที่เองก็จะต้องไปแปลความไปตีความว่าพื้นที่ของตัวเองเนี่ยต้องดูกัน ในเรื่องของการเตือนภัยจะต้องทำอย่างไรให้มีประสิทธิภาพสูงสุดด้วยแต่ถ้ามาดูภาพรวมค่ะทางปภ.รายงานณขณะนี้เนี่ยมีจังหวัดที่มีน้ำท่วมในพื้นที่รวมๆเนี่ยเจ็ดจังหวัดด้วยกันนะคะตั้งแต่นครศรีธรรมราชพัทลุงสตูลสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสรวมทั้งหมดเจ็ดสิบแปดอำเภอค่ะตอนนี้เสียชีวิตไปแล้วสี่คนคือปัตตานีสองคนสงขลาอีกสองคนด้วยมีประชาชนที่ได้รับผลกระทบตอนนี้เนี่ยไม่น้อยกว่า สองแสนสี่หมื่น ครัวเรือนด้วยกันนะคะภัยพิบัติที่เกิดขึ้นณพื้นที่ภาคใต้ขณะนี้มีการร้องขอความช่วยเหลือทั้งเรื่องของการอพยพประชาชนทั้งเรื่องของอาหารและน้ำดื่มให้กับผู้ประสบภัยมันก็ทำได้ยากค่ะเพราะว่าปริมาณน้ำมันค่อนข้างมากน้ำก็ยังสูงอยู่บางจุดเนี่ยน้ำเชี่ยวแรงด้วยวันนี้ครม.มีการประชุมสัญจรที่เชียงใหม่นะคะกำหนดวางเอาไว้แล้วดังนั้นมันก็เปลี่ยนแปลงได้ค่อนข้างยากแต่ก็จะมีการรายงานถึงสถานการณ์ให้ในครม.ได้รับทราบด้วยเช่นเดียวกันเนื่องจากว่ารัฐมนตรีมหาดไทยคุณอนุทินเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปติดตามสถานการณ์แล้วแล้วก็จะวิดีโอคอลเข้าไปรายงานให้กับทางที่ประชุมครม.ได้รับทราบกันที่เชียงใหม่ด้วยค่ะคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะที่เป็นประธานศูนย์ปฏิบัติการช่วยเหลือผู้ประสบภัยวาตภัยและดินโคลนถล่มหรือว่าสปช.เองมีการติดตามสถานการณ์นะคะก็บอกว่า จริงๆเนี่ยตอนนี้ได้บทเรียนมาจากพื้นที่ภาคเหนือมาแล้วแล้วครั้งนี้ในกรณีของน้ำท่วมใต้เนี่ยมันอาจจะไม่หนักเหมือนที่พื้นที่ภาคเหนือเพราะว่าไม่มีโคลนค่ะแต่สิ่งที่ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปก็คือในยังคงต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปในในอย่างต่อเนื่องนะคะอย่างที่สงขลาเนี่ยตอนนี้มีการเสนอขอให้มีการนำเรือผลักดันน้ำลงทะเลและหลังจากที่สิ้นสุดการประชุมครม.สัญจรที่เชียงใหม่เชียงรายเสร็จแล้วเนี่ยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องก็จะลงไปทำหน้าที่ในพื้นที่ด้วยนะคะแต่ว่าที่มันน่ากังวลนั่นก็คือน้ำมันท่วมเส้นทางแล้วมันอาจจะกระทบต่อการส่งวัตถุดิบไปประกอบอาหารช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ด้วยเช่นกันค่ะ
คิดว่าในการช่วยเหลือเบื้องต้นขณะนี้สิ่งที่เป็นปัญหามากที่สุดก็เป็นเรื่องอาหารนะฮะเอ่อเอ่อมันมีถนนบางส่วนที่ขาดแล้วก็การลำเลียงวัตถุดิบเข้าไปเนี่ยยังมีปัญหาจุดที่น่าห่วงใยที่สุดตอนนี้ก็จะเป็นปัตตานีกับกับสงขลานะครับกับสงขลาแล้วก็เขตเศรษฐกิจที่มันกระทบกระเทือนขณะนี้สิ่งที่ต้องการก็คือการใช้เอ่อเรือท้องแบนนะครับตอนนี้ส่งไปทั้งหมดเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบลำแล้วนะครับจากกองฐานพัฒนานะครับจากกองฐานช่างนะครับจากนปภ.นะครับแล้วก็จากเอกชนก็จำนวนสักสิบลำนอกนั้นรวมกันทั้งหมดเนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบลำเนี่ยเข้าไปแล้วเป็นเรือท้องแบนติดเครื่องนะครับซึ่งสิ่งที่จะช่วยได้ก็คือการช่วยลำเลียงคนที่ออกมาขณะนี้คนก็ยังเป็นห่วงบ้านด้วยนะครับก็ก็เราก็จะเอาคนแก่เด็กแล้วก็คนป่วยติดเตียงเนี่ยเอาออกมาก่อนนะครับแล้วอีกส่วนหนึ่งก็จะใช้เป็นการลำเลียงอาหารดิบแล้วก็อาจจะต้องเอ่อเอ่ออาหารสุกต่างๆเนี่ยเข้าไปทั้งสองส่วนเราก็ได้บทเรียนจากทางภาคเหนือมาแล้วนะครับครั้งนี้มันน่าจะ ไม่หนักเท่าที่ทางเหนือเพราะมันไม่มีดินโคลนนะครับถล่มก็แต่ก็ต้องดูต่อไปนะครับ
เรื่องอาหารเนี่ยน่ากังวลนะคะ เพราะว่าตอนนี้หลายพื้นที่ที่ประสบภัยเนี่ยเขาต้องจัดตั้งเป็นระบบครัวกลางค่ะ เพื่อทำอาหารกล่องแล้วก็ส่งให้บ้านเรือนที่ประสบภัย อย่างที่ยะลาเนี่ยมีการประเมินต้นๆว่าเอ่ออาจจะต้องทำอาหารกันวันหนึ่ง หนึ่งหมื่นสองพัน กล่องนะคะ แล้วก็มีความแนวโน้มที่จะต้องทำเพิ่มสูงขึ้นด้วย เพราะว่าคนที่ประสบภัยก็ยังคงได้รับผลกระทบยังออกมาหาอาหารกินเองไม่ได้ ต้องส่งเข้าไปในพื้นที่ ดังนั้นมันก็เลยมีความเสี่ยงที่จะเกิดการขาดแคลนทั้งอาหารสดอาหารแห้งแล้วก็วัตถุดิบในการที่จะมาประกอบอาหาร เพราะการขนส่งก็ยังคงทำได้ยากอยู่ค่ะ แต่อีกหนึ่งผลกระทบที่อาจจะต้องติดตามนะคะ มันคงไม่ใช่แค่บ้านเราที่ติดตามสถานการณ์น้ำท่วมใต้ แต่เรื่องของการท่องเที่ยวเองเนี่ยมันก็เริ่มมีผลกระทบแล้วนะ เพราะว่าอย่างที่คุณติชิลารายงานเมื่อสักครู่ว่าด่านพรมแดนไทยมาเลเซียเองก็ต้องปิดค่ะ แล้วทางการมาเลเซียเนี่ยตอนนี้เขาประกาศเตือนประชาชนของตัวเองแล้วว่าใครที่มีแผนจะมาท่องเที่ยวในพื้นที่ภาคใต้ของไทยต้องเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์หรือว่าเลื่อนการเดินทางออกไปก่อนนะคะ หรือว่าใครที่เข้ามาแล้วค่ะ ก็ต้องปฏิบัติตามคำเตือนของเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยอย่างเข้มงวดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ